แล้วก็คือที่มาเลเซียนะครับการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงนะครับก็คือบิลลี่จีนคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง ในโซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่ม สอง ที่เราเกริ่นไปเมื่อวานนะครับที่ทีมไทยของเราในรอบแบ่งกลุ่มก็ถือว่าอาจจะอยู่กลุ่มที่ไม่หนักนักนะครับเราชนะมาทุกนัดทุกแมตช์แล้วก็เข้ามาชิงชนะเลิศอย่างที่ต้องยอมรับกันว่าอันดับโลกเราเป็นรองทีมอย่างฮ่องกงที่เขายกให้เป็นเต็งหนึ่งนะแต่ว่าเมื่อวานต้องบอกว่าเป็นผลงานสุดยอดครับเพราะว่าเราเช็คบิลฮ่องกงได้แค่ประเภทเดี่ยวสองแมตช์ก็ไม่ต้องเล่นคู่แล้วเพราะว่าเอาชนะได้ทั้งเดี่ยวมือสองและก็เดี่ยวมือหนึ่งเลยครับ
ต้องปรบมือให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องนี่คือการฟิตซ้อมอย่างต่อเนื่อง
อืม ใช่ครับ
การวางแผนการเล่นของคนข้างสนามอย่างโค้ช
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วก็ผู้บริหารก็ให้เรียกว่าให้ความดูแลอย่างดีนะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยดีใจดูภาพหลังจบการแข่งขันเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าต้องต้องเรียกว่ายกแชมป์ให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งคือการวางแผนดูฟอร์มจากการแข่งขันในรายการอาชีพนะครับแล้วก็เลือกน้องอีฟพัชรินชีพชันเดชเนี่ยเป็นมือหนึ่งเป็นหลักนะครับอาจจะไม่ได้ตรงกับอันดับโลก นักนะครับแต่ว่าก็ทำได้ครับอย่างในแมตช์เดี่ยวมือหนึ่งที่เอาชนะยูดิสชองไปได้แบบสวยงามสองเซตรวดก่อนหน้านั้นก็คือเดี่ยวมือสองซึ่งก็เห็นชัดครับว่าจะใช้น้องออมสินอัญชิสาชันทะนี่ลงเล่นมาตลอดสาวประจวบที่อายุเพิ่งจะสิบเก้าปีนะครับแล้วก็เอาชนะทาง อูโฮชิงนะครับของฮ่องกงไปได้ก่อนด้วยก็ทำให้ประเภทคู่เนี่ยซึ่งก็คงจะเตรียมส่งอย่างน้องแนทพันนินนะครับน้องรวงข้าวลาลานาลงมาเล่นก็ไม่จำเป็นต้องเล่นละเพราะรอบชิงชนะเลิศก็ต้องถือว่าเราเอาชนะแล้วก็มีโควต้าเดียวเท่านั้นนะครับใน ทัวร์นาเมนต์นี้ครับในการที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในระดับดิวิชั่นหนึ่งหรือว่ากลุ่มหนึ่งนะครับก็จะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในปีหน้าต่อไปอันนี้ก็เชื่อว่าท่านนายกสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมก็คงไปกด เอ ที เอ็ม ไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากทราบข่าวเมื่อวาน
คือไม่ต้องถามว่ากลับมาแล้วจะได้อะไรขอให้ทำผลงานกลับมาทุกอย่างมีรางวัลนะครับ
ครับ อือฮึก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับเมืองไทยนี่แหละในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวคงมีสื่อมวลชนตามไปทำข่าวนี่เป็นภาพจากมาเลเซียนะครับแหมก็ยินดีเพราะว่าชนะทุกแมตช์เลยนะครับจะว่าไปแล้วนี่ไม่ไม่มีแมตช์ไหนที่แพ้เลยด้วยซ้ำแล้วก็สามารถเลื่อนชั้นได้ด้วยยินดีกับทีมบิลลี่จีนคิงคัพของไทยด้วยนะครับไหนๆพูดถึงเทนนิสแล้วก็ปิดท้ายเบรกแรกด้วยการแข่งขันเทนนิสแคนาเดียนโอเพ่นนะครับอย่างที่รายงานไป